สวัสดีครับ อยู่กับผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรามากับรถที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะครอบครอง และนักธุรกิจที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากในการใช้ชีวิตครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนี้กันครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับเจ้า Lexus LM 300H 4 Seat หรือ 4 ที่นั่งครับ เป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนทวินหายอยากจะครอบครองและใช้มัน เพราะว่าเป็นรถที่โคตรสะดวกสบายเหมือนนอนอยู่บ้านแบบ Luxury Home ครับ คันนี้ปี 2022 ราคาตลาดตอนนี้ 4 ล้านกว่า คุณอาผมครับ มาฝากขาย รถคันนี้คุณอาซื้อมา 4 ล้านกว่าเกือบ 5 ล้าน ตอนนั้นมือ 2 นะ เพราะรถใหม่มันแพงมาก วันนั้นคุณอาซื้อไม่เกิน 8 เดือนครับ วันนี้คุณอาบอกว่าเอาตีนซ้ายก่ายหน้าผากยอมขาดทุนให้เลยครับ เหลือเพียง 3,890,000 บาทครับ ราคาต่อรองได้พูดคุยได้ครับ คันนี้สภาพสวยครับ ผมอยากจะขายให้คุณอาได้ราคาที่ดีที่สุด และก็ราคาส่งต่อที่สมเหตุสมผลที่สุดครับ คันนี้สีดำเดิมจากโรงงานครับ ต้องบอกไปหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูรอบๆของรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 3 ล้านกว่าบาทนะครับ3ล้าน3ล้าน3นี่จัดได้แน่นอนครับ มาด้านหน้าครับโครเมียมสวยกิ๊บไม่มีริ้วรอยเลยรถสภาพโคตรสวยครับคันนี้ ไฟหน้าไม่มีริ้วรอยครับเดิมจากโรงงานโครเมียมต่างๆไม่มีรอยด่างพร้อยครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานยางสภาพดีครับนี่หนาเตอะเลยยางปี 2022 ครับแต่สภาพใหม่คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับเลขไมล์ 32,200 กิโลในเรื่องของภายในครับเปิดมาด้านหลังนี่คันนี้แหละครับเป็นตัวชูโรงของรถรุ่นนี้เลยครับรถคันนี้ครับผมเคยรีวิวกับคุณกำไรครับว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรามีเวลาแล้วเรามีเงินแล้วนะครับเราต้องการความสะดวกสบายถามว่ามันฟุ่มเฟือยไหมผมบอกเลยไม่ฟุ่มเฟือยครับเพราะการทำงานของเราเนี่ยบางทีเรานอนน้อยนอนดึกไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับคันนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำงานครับอย่างน้อยทุกช่วงเวลาที่เราจะเดินทางเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถพักผ่อนได้บางทีเราทำงานครับกลับบ้านดึกตีหนึ่งตีสองอย่างคุณอาอย่างเงี้ยทำงานหนักนะครับคุณอาเนี่ยผมโทรไปคุยกับคุณอาอยู่นู่นทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาเวลาที่พักผ่อนจริงๆคืออยู่บนรถครับคันนี้ที่คุณอาขายไม่ใช่ว่าคุณอาบอกเฮ้ยมันใช้ไม่ดีนะเปลี่ยนรุ่นใหม่ พอเจอรุ่นนี้ไปแล้วใช้แล้วพอรุ่นใหม่มีก็เอารุ่นที่ดีกว่านะฮะแต่ถามว่านี่ก็สุดมากๆแล้วนะฮะอ่ะเรามาดู option ภายในนะครับสามารถ control ตรงกลางนี้ได้มีจอแล้วก็มีความเป็นเอกเทศและส่วนตัวครับมีจอกั้นกลางมีในเรื่องของฝ้าปิดปุ๊บครบหมดนะครับคันนี้มาเครื่องเสียง Mark Levinson ครบหมดนะครับจออะไรครบหมดแล้วคันนี้สวยมากนั่งสบายมากๆแล้วก็เบาะด้านหลังก็ไว้ของได้ต้องบอกแบบนี้ว่าคันนี้คันหนึ่งที่ถ้าผมเป็นนักธุรกิจหรือผู้บริหารที่ต้องใช้รถแบบนี้จาก S-Class อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เพราะว่ามันสะดวกสบายมันนั่งแล้วแบบนอนแบบ สบายแบบผมจริงๆถ้าต้องวิ่งงานทั้งวันผมวิ่งได้สบายเลยนะเพราะว่าสมมติว่าช่วงระยะเวลาเราวิ่งงานที่อยู่บนรถเนี่ย เรานอนหลับสบายได้ ต้องบอกแบบนี้ครับ คนที่ใช้รถแบบนี้แล้วอ่ะ drop จากตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ระยะเวลาที่อยู่ในรถเนี่ยนานกว่าอยู่ข้างนอก ผมเลยมองว่าอันเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ คุณอาผมใช้แล้ว คุณอาเป็นคนรักรถมาก บินเท่าไหร่ก็ซ่อมไม่มีคำว่าอั้นนะครับ และ service โคตรดีโคตรถึงนะฮะเอาเรามาดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าวางของได้สะดวกสบาย อันนี้เป็นของจากโรงงานนะไม่ได้มาทำเองนะครับ อันนี้คือตัว 4 seat นะฮะ ก็ใครที่สนใจคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณหา Lexus LM 300H คันนี้อยู่ รุ่นนี้อยู่ คันนี้แหละ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาราคาดีสภาพดีและรถสวยมากๆนะครับ รถคุณอาผมเองผมกล้าการันตีครับ ว่ารถสวยมากเอาคอมาประกันได้เลยครับสำหรับคันนี้ครับ ใครที่สนใจ LM 300H คันนี้ 4 Seat ผมบอกเลยครับว่าไปดูให้หมดเลย เราค่อยมาซื้อคันนี้ หรือถ้าไม่อยากเสียเวลาเลี้ยวมาคันนี้ ตอบโจทย์จบอย่างแน่นอนครับ รถปี 2022 ราคา 3,890,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 3,300,000 บาทนะฮะ อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ ซื้อสดราคาต่อรองได้ รถคุณอาผมเองสามารถยกหูคุยกับคุณอาผมได้เลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อด่วน 0852504444 Line Official ของโชว์รูมครับ @30_garagelife ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ถ้าใครหา LM 300H อยู่คันนี้คุณมาแบบไม่เสียเวลาแน่นอน รู้จักคำว่าหนีไม่ออกแน่นอนครับ